ก็คือเดี๋ยว เราจะปั่นวิดีโอทิ้งไว้ก่อนนะ เราจะปั่นวิดีโอทิ้งไว้แต่เรายังไม่ได้ต่อตัวเชื่อมเข้ามา เราจะดูว่าตัวนี้มันยกฟรีได้ไหมนะโอเค เดี๋ยวพวกเราเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณคือยกขึ้นยกลงอย่างนี้นะโอเคป่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจับก่อนหาที่จับก่อน จับไหนดีวะ หนึ่งสองสาม เอาหลายครั้งหลายครั้งโอเค เนี่ย โอ้ย ก็คือว่าถ้าลักษณะคือถ้าวิดีโอทำงานอยู่เนี่ย แล้วเมื่อกี้เราจำลองเหตุการณ์คือยกขึ้นยกลงเนี่ย ก็แสดงว่าเราในสภาวะที่มันเป็นพื้นผิวที่มันเป็นเนินหรือว่าอะไรเงี้ยตัวนี้มันก็จะล้อไปกับพื้นผิวได้เลย นะ โอเค ถ้าอยากให้เคลียร์ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีก็ได้ปะขออีกสามอีกห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค พอแล้ว เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปเทปวิดีโอหยุดไว้ก่อน